สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับตรีภัทท์ การ์เด้นครับวันนี้สิมาอัปเดต แดงอโยธยาเบอร์3นะครับ วันนี้เขาจะมาขวัญเตือนครับผม นะครับขวัญเตือน นะครับเพื่อตัดน้ำเลี้ยงเขาครับ ให้เขาเริ่มกินอาหารอยู่ถุง นะครับ สิ้นเดือนนี้เจอกันครับพี่น้อง สิ้นเดือนเจอกันครับต้นสวยๆเลยครับสูงแห้งเลยครับ ประมาณ1 เมตรเลย ครับ สวยๆเลย นะครับ นี่ครับขวัญเตือน
งานสาวสวยเช่นเดิม
นะครับขวัญเตือนสวยๆครับกิ่งงามแห้ง
ซุ่มก้นๆกับงามค่ะ
คุณกวดงาม อ๋อ
พบกันเหมือนเดิมนะคะ
ก็เหมือนเดิม ครับสนใจโทร 062-198-2088 ครับ ต้นยาวเมตรหนึ่งเลยครับนี่ นะครับคูละ800ร่วมทรงครับพี่น้อง หนึ่งต้นก็400 บาทนะครับรวมทรง คูละ800ร่วมทรง ใช่ไหมเก่ง
หนึ่งต้นมีค่าส่งนะคะ
หนึ่งต้นมีค่าส่งเหรอ
ค่ะหนึ่งต้นขอค่าส่งด้วยค่ะ
ค่าส่งจักบาทต้นเดียว
160 บาท
นะครับ
แล้วก็สองต้นส่งฟรีค่ะ
สองต้นส่งฟรีคู่ละ800ครับพี่น้องสมมติครับสูงแห้ง นะครับสูงประมาณเมตรหนึ่งเลยครับแต่ว่าเขาใส่กล้องเขาต้องงอๆโค้งๆหยอดอีกนิดนึง นะครับ ต้นนี้สวยแห้งครับพี่น้องอันนี้เขาขวัญเตือนแล้วครับ พร้อมจำหน่ายสิ้นเดือนนี้ครับพี่น้องสนใจโทรได้แล้วครับ 062-198-2088 ครับ เดี๋ยวดูชมไกลๆกันเลยนะครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้เขาขวัญเตือน เดี๋ยว อันนี้ครับ ตัดลำเลียงเขา นะครับตัดลำเลียง นะครับสวยๆแล้วครับพี่น้องครับ สนใจอย่าลืมนะครับพี่น้องครับแดงอโยธยาเบอร์3ฝรั่งม่วง รสชาติดีครับฝรั่งกำลังมาแรงครับพี่น้อง 062-198-2088 ครับ สวัสดีครับ